สวัสดีครับ วันนี้เรายังคงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะครับ หลายๆท่านเคยเอารถยนต์เข้าไปเปลี่ยนยาง ท่านทราบหรือไม่ว่ายางที่ท่านได้มาผลิตในปีพศใด และใช้กับความเร็วที่เท่าไหร่ คำตอบที่ผมถามข้างต้นอยู่ที่ตัวเลขบนแก้มยางนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแชร์วิธีการอ่านตัวเลขบนแก้มยาง ว่ามีวิธีการอ่านยังไง ตัวเลขสามหลักข้างหน้าบอกถึงความกว้างของหน้ายางนะครับ เลขสองหลักถัดมาคือความสูงของแก้มยาง ตัวอักษรภาษาอังกฤษถัดมาเป็น Speed Symbol ใช้แทนความเร็วต่างๆนะครับ ตัวอักษรที่ต่างกันความเร็วต่างกันนะครับ ผมก็ได้แนบตารางมาให้ดูด้วยนะครับ สำหรับตัว อาร์ จะบอกถึงประเภทของยาง ส่วนตัวเลขสองหลักสุดท้ายจะบอกถึงเส้นผ่าศูนย์กลางของวงล้อแม็กนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมีเลขสี่หลักด้วยกัน สองหลักแรกศูนย์แปดนี้จะบอกว่าผลิตสัปดาห์ที่แปดนะครับ ส่วนสองหลักหลังหนึ่งเก้าก็บอกเป็นปีนะครับ ผลิตในปีสองศูนย์หนึ่งเก้า ครับ ถ้าทุกท่านอ่านรหัสเป็นก็จะไม่ถูกหลอกนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ